สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้านฮัลโหลปะคาวีเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะอ่า ทางร้านนะคะ แล้วก็พนักงานนะคะ จะตรวจโควิดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเทสก่อนที่จะรับลูกค้ามานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง ตัวนี้ชุดตรวจนะคะ ตรวจโดยน้ำลายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ชุดนี้ตรวจกัน โอเคค่ะ โอ๊ย โอ๊ยขาดเลยหาช่วงนี้ อืมไม่ใช่ต้องหนู เฮ้ยมันว่ายังไงวะ บ้วนเสร็จดึงออกนมนมดึงกระโปรงออก
เอางี้เลยเหรอ
ก็ก็นิดนึงไม่ได้มากมัน